สายการบินแอร์เอเชีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กสำหรับผู้ชายทุกวัย แหล่งรวมเดียวช็อปกินเที่ยวสุดคุ้มสไตล์ซุปตา คลิกเลยตลาดนัดดารา .com
ที่โยนไปไม่โดนคนข้างล่างเขาเหรอเนี่ย
รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
แต่มุมนี้สวยพี่วู้ดดี้เป็นโปสเตอร์
ฮะ
ของหนัง จี ที เอส มีซีรีส์มีอะไรน้องเสิร์ฟน้ำให้กับพี่วู้ดดี้หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เสิร์ฟน้ำเลย
ไม่ใช่น้อง
ทีมงานป้าไผ่
ไม่ใช่ป้าไผ่หนูนา นี่คุณดูคุณดูอันนี้ดีๆนี่
เอาเพื่อนมันโฮเหรอ
กวนมันโฮ หนูนาสวัสดี
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูโปสเตอร์หรือว่าอะไร
ดูดูโปสเตอร์อยู่ค่ะไล่มาไม่กี่เรื่อง
มานี่ไปคุยข้างหน้าดีกว่า
เอ๊ะหนูนากวนมันโฮนั่นเองนะครับ
ใช่หนูนามา
เมื่อกี้เนี่ยตอนแต่งหน้านี่ยังปิดหน้าอยู่เลย
จริงครับผม
ยังไงเกิดอะไรขึ้นไม่สบาย
ไม่สบายค่ะเสียงเป็นหวัดค่ะเสียงขึ้นจมูกเลย
เหรอ
เป็นห่วงจังเลยอะ
เฮ้ย
น้อง
จริงป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้มาดามมดไง ไม่แต่บอกก่อนว่าหนูนาเนี่ยคือเล่นกวนมึนโฮนะบอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตเลย
คือยังไงก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นก็ยังแบบยังเล่นละครเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปเล่นกวนมึนโฮคนก็รู้จักเยอะขึ้นนะคะก็ได้พระเอกแบบโด่งดังมากเป็นซุปเปอร์สตาร์ในขณะนั้นเลย
แม่หนูนาก็พูดไป
แต่แต่เรื่องนี้ทำเงินให้กับ จี ที เอช เยอะมาก
โอ้เรื่องจริงครับ
แล้วก็เรื่องนี้ที่แจ้งเกิดเต๋ออีกครั้งหนึ่งเป็นทางการ
ใช่ไหมเลย เอ ที เอ็ม พี่เต๋อ
ใช่คุณพี่เต๋อแต่หมายถึงว่าแจ้งเกิดอีกระดับหนึ่งไง
ต้อง
จริงๆกวนมึนโฮมาก่อนครับกวนมึนโฮปุ๊บแล้วก็
แล้วค่อยเป็น
ค่อยเป็น เอ ที เอ็ม
เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอ
ทิชชู่เหรออย่าเคลี้ยงมามันเจ็บมันเจ็บ
แต่หนังที่เขาเล่นสองเรื่องเนี่ยร้อยล้านหมดเลย
อ่า
ทำไมมาประเด็นที่
ชอบคุณไง
อะไรของคุณเนี่ย
เขาเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนประเด็นแล้วมันดูดีได้ไง
คุณรู้หรือเปล่าว่าหนังกวนมึนโฮของคุณเนี่ยทำให้คนไทยอยากไปเที่ยวเกาหลีนะ
อ่า
อันนี้เรื่องจริงนะ
โอ้ยใช่แต่ตอนนั้นช่วงนั้นเกาหลีก็บูมเลย
เออ
คนก็ไปเที่ยวกันเยอะ
วันนี้เนี่ยผมมาที่บ้าน จี ที เอช เนี่ยครบรอบ สิบเอ็ด ปีเนี่ย
ครับ
มาดูว่ามันจะมีเรื่องอะไรบ้างที่เราไม่ทราบมีอะไรไหมเกี่ยวกับสองคนนี้ที่คนดูอาจจะยังไม่รู้มาก่อน
บอส
อะไร
ผมบอกเลยว่าอันนี้เด็ดจริงอ่ะเป็นไงเลิกกับพีคเป็นไงบ้าง
ใครใครเขาใครเขาไม่
ตอนนี้ไม่ได้คำถามเหรอ
อยากเอาไขควงมาแทงแบบแรง
ทำไมเวลาไปรายการต่างๆเรานี่คุณจะชอบแซวแซวเรื่องพีคตลอดเวลา
ผมคือผมอยู่ จี ที เอส ผมเห็นเขารักกันเราก็อยากให้แบบกลับมารักกันเหมือนเดิมแต่เพราะอะไรครับ
อะไรนะฮะ
เพราะอะไรทำไมถึงเลิกกัน
ยังอีก
แล้วทำไมทำไมคุณไม่ค่อยมีหนัง จี ที เอช แล้วอะครับ
อ่ะเปลี่ยนคำถามเลย
สงสัยป่ะ อ่าแล้วทำไมอ่ะ
หนูนาร้องเพลงเพราะมากเลย
เคยประกวดไงเคยประกวดเคยประกวด
เคยประกวดเค พีเอ็น Award มาก่อนก่อนที่จะไปเล่นโกลมินโฮใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อตอนสมัยอยู่ประถมเลยค่ะ
ครับ ตอนนั้นเป็นไงตอนนั้นชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะชอบร้องเพลงแล้วก็คือจริงๆ
อืม
อยากประกวดเวที เค พี เอ็น มาตั้งนานแล้วเหมือนตอนเด็กๆเป็นความใฝ่ฝันเลยตอนที่เห็นพี่ทาทาพี่ทาทาตอนเขาประกวด
ครับ อืม
อ๋อ
เค พี เอ็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากประกวดนะคะ
ครับ นี่วันนี้เรามีดาราของ
อืม
จี ที เอช มาเยอะมาก
ครับผม
นี่มันเปิดก๊อกมาเรื่อยๆเมื่อกี้เราเจอมาดามมดใช่ไหม
ครับพี่โต้งพี่ปุ๊กกี้
อ่าอ่าเมื่อกี้เต๋อเต๋อแล้ว
อ่า
ครับ
นี่หนูนา
อืม
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่งดีกว่าไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวจะ
ค่ะ
ผม
มีใครได้ข่าวว่าได้ข่าวว่ามีใครบ้าง
เด็กๆที่แบบว่าหน้าใสสาวๆเห็นแล้วแบบอุ้ยมีคู่จิ้นด้วยคู่น่ารักเดี๋ยวไปเลย
อ่าแต่เดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อนะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ได้ครับ
มานะพี่เดี๋ยว
โอเค
งั้นผมรออยู่ตรง
มา
ตาม
นี้แล้วกัน
ตามไอซ์ด้วยไอซ์ไอซ์มาแล้วไอซ์มา
มาคนเดียวป่ะ
ไอ้มา
ไอซ์มามา
ไอ้มา
เฮ้ยมาคนเดียวเหรอ
อะไร
มาคนเดียวเหรอ
แล้วคิดว่ามาใครคิดว่า
เฮ้ย
ทำไมทำไมอ่ะ
จะมาใคร
จริงๆต้องมาอีกคนนึงหวานใจไง
เออ
เอออะตกได้
แจ็คว่างมาเดี๋ยวขอขับรถไปชนหน้า
มุกนี้ซื้อมากเลย
ไอ้ใจเย็นดิเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เร็วเร็วพี่เร็ว
เออหนูนะรถหายเจอแล้วรู้ยัง
ใจที่ไหนอะ
ตลาดเซียงกง
จะบ้า
อ่า
ถึงห้องนี้เลยห้องนี้นี่ผมแนะนำว่าเหมาะกับเราสองคนเพราะว่าเป็นพวกว่าวัยรุ่นวัยรุ่นแก๊งหน้าใสนี่
ครับ ฮอร์โมนเปล่า
ใช่เปล่าเอาเด็กๆ
อ้า วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
บาสบาสดิ นี่นี่เลย้สวัสดีครับพี่จิม
สวัสดีครับนี่คุณดื่มน้ำอะไรอยู่
อ่าน้ำองุ่นค่ะ
องุ่นองุ่นครับ
กินได้ชน
องุ่นที่พ็อปเอามาให้หรือองุ่นของคุณเองเดี๋ยวก่อนนะขอชิมก่อน
ของของเราเอง เออ
อืม
เดี๋ยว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 มันกินได้จริงปะเนี่ย
นี่มัน นี่มันไม่ใช่น้ำองุ่นนี่มันน้ำกองถ่ายที่เขาเอาเข้าฉาก
ผสมสีอะมั่วเอาไง
คุณเคยเห็นบ้านเนี่ยเขามีน้ำแบบนี้ตั้งบ้าง
จริงเหรอต่อ
เออ
เฮ้ยกินแล้วฮาเลยนะ
และและอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อันนี้อันนี้โดนัทจริงหรือเปล่า
ขอเคสเลยครับตกลงคุณจะไม่ลดน้ำหนักต่อใช่ไหมฮะ
ไอ้คุณไง
โอ้โหผมลดอยู่พี่แต่ก็ได้เพื่อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของจริงของเท็จอ่ะ
อืม อืม
อ่า
จำได้ป่ะเดี๋ยวนี้ใครจำได้ป่ะ
แล้ว
ต่อนะต่อฮอร์โมนนะ
เหรอ
ที่ skinhead ไงผมไว้ผมไว้ผมยาวแล้วจำไม่ได้เลยป่ะ
นี่จำไม่ได้เพราะเมื่อกี้พอเข้ามาเข้ามาก่อนนั่นนี่ก่อนถ่ายรายการเนี่ย
อ่า
เขาก็เจอเขาแล้วเขาก็เป็นผมทรงหนึ่ง
เฮ้ยพี่วู้ดดี้จำไม่ได้จริง
เออ
เดี๋ยวตัดผมเลยดีกว่าโกนหัวเลย
แล้วแล้วก็
โกนหัวในวันนี้ได้ไหม
จริงๆแล้วไปได้หลายทรงเลยฮะไปเรื่อยๆ
เออ
อ๋อหลายแนวหลายแนว
แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่
ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราเล่นฮอร์โมนเนี่ยคือผมยาวอย่างนี้ป่ะ
ครับ
อ่า
ใช่ครับเคยเคยยาวกว่านี้ครับปกติยาวเลยฮะ
อ่า เออ ไม่เกิดเลยไม่เกิดแต่ต้องโกนแล้วเกิด
ไม่เคย ต้องโกนหัวแต่วันนี้โกนหัวปะล่ะแต่มีคนหนึ่งบอส
เอ อ คือ
น้องมาร์ทของผมนี่เลยเกี่ยวกับแฟนฉันเหมือนกันเคยไป
ยังไง
cast หนังเรื่องแฟนฉันครับเป็นไอ้แน็กแต่ไม่ได้
และ อืม
ผ่านมาแล้วสิบปี
เพราะอะไรเพราะอะไรมาร์ท
เพราะว่าเอ่อคือเขาให้แสดงความสามารถ
ครับ
พี่ยงก็บอกว่าเอ้ยตอนนั้นน่าจะเป็นพี่พี่เดียวแคสพี่เดียวก็บอกว่าร้องเพลง
อืม ครับ
ผมก็เป็นคนไม่กล้าแสดงออก
อ่า
ก็ร้องเพลงชาติไป
ฮะ
อืม
โอ้โห
เพลง
ตีเลียน
พี่เดียวบอกว่า
ตอนนั้นเขาไป cast ที่ไหน cast ที่โรงเรียนเหรอหรือว่าอะไร
ที่หับ
อ๋อหักโคหินตรงนี้อ่ะ
ใช่เก่าเก่าอันเก่ามายกหนึ่ง
เออเออ
ครับ
ก็ เขาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวไว้ที่ต่อกลับไปเดี๋ยวติดต่อพ่อแม่น้องกลับไปแล้วก็
ครับ
ครับ
ฮะ
ตบไหล่ออกมา
แล้วติดต่อไหม
ครับ
ก็ ผ่านมา
ที่ต่อมา
สิบปีเนี่ย
ครับ
สิบปีเพราะว่าตอนนั้นก็ปรากฏเป็นแน็กมาเล่นมาเล่นในแฟนฉัน
อ่า
ใช่ไม่งั้นคงได้เจอพี่แจ็คตอนนั้นครับ
มาก็เลยไม่ได้เล่นแต่ผมไม่งั้น ไม่งั้นเป็นมาร์ทแจ็คโฟกัส
เอออย่าลืมเข้าโรงเรียนสิคะ
พ่อเร็วๆเดี๋ยวหนูไปโรงเรียนไม่ทั
เดี๋ยวหนูไปโรงเรียนไม่ทัน
น อ้วนก็อ้วนดำก็ดำยังอยากเป็นผู้หญิงอีก ถึงแม้หนูจะอ้วนดำหนูก็ยังรักของหนูนะ อ้วนดำ
โอ้
ใช่ไหมล่ะไอ้แน็กตอนนี้ไอ้แน็กนี่นะโอ้โหติ๊บเหลือเกิน
โอ
แต่พี่แน็กเขาเหมาะสมนะพี่เขาแสดงเป็นเจียได้ดีมาก
้ย เออ
เหรอเอาเอาสมมติถ้าไม่ได้ออกกล้องเลยไงไอ้แน็กไง
ดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วแจ็คดีอยู่แล้วแป๊บนึงเราต้องแนะนำคนอื่นหน่อยดีกว่าสำหรับใครยังไม่ทราบนี่นี่นี่
ว่าไง ว่า เสลือนี่เลยผมบอกว่าพี่จิมเพิ่งแต่งงานไปที่เชียงใหม่รักแฟนมากมีแฟนแล้ว
ครับ
ถ้านึกถึงหนังผี
เออ
ของ จี ที เอส ต้องคุณจิมครับ
ลัดดาแลนด์
แลชัตเตอร์
เออ
แฟด
โอ
แล้วก็เอ่อเอ่อยังไง
้ เอาฝากเอาไว้ในกายเธอ
ไอ้กายเธอ
เราจำได้
ชงให้บอสชงให้บอส
ขอโทษ
แล้วก็มีของฮันอีกฮันกับพี่เต๋อ
ฮะเรื่องอะไรฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ไหม
ผมผมว่าเขาต้องเป็นคนประเภท
โปรแกรมหน้าวิญญาณฆาต
ต้องเป็นคนประเภทที่ ชอบเจอผีแน่เลย
จริงเขาเป็นคน
อ่าไม่น่าชอบนะ
ชอบเป็นคนชอบ
เป็นคนชอบผีปะ
กลัวผีไหม
ไม่ไม่ไหวครับผมกลัวผีมากครับ
เอ้า
ที่ผ่านมา ไม่ดูตอนที่เรากลัวมากไงเรากลัวมากก็จะแบบชอบคิดอะ
เออ อืม
ว่าเดี๋ยวไปที่นู่นที่นี่เจอผีตรงไหนยังไงบ้างเราช่างกลัวอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
อ่า
ก็เลยเอามาทำเป็นหนัง
ครับ
ซะเลยอะไรเงี้ยครับผม
พี่งั้นฉากที่เรากำกับหรือที่เราเขียนเนี่ยมันมาจากเรื่องที่เรากลัวจริง
คือหลายๆอันเป็นสิ่งที่เราเคยจินตนาการจริงๆอย่างเช่นเราเราอยู่เราอยู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วดาแลนด์อย่างเงี้ยเราเคยกลัวเฮ้ยข้างๆบ้านถ้ามันตายขึ้นมาเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแอบมีหวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเอามาเขียนเป็นหนังเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบ
ๆครับ อ่า อืม
เอาอย่างนี้
inner
เป็นคนกลัวผีแล้วชอบดูหนังผีด้วยมัน
ก็ดูฮะ
มันขัดกันไหมฮะ
ไม่ได้ดูอะทำเลยล่ะ
ไม่ด้วยความ
เออทำด้วยฝากไว้ในกายเธอ
อ่า
มาร์ทกับต่อเล่นใช่
ใช่
หนังเรื่องนี้สนุกนี่
ไหม
สนุกสนุกมาก
อ่ะใครใครเล่นนะใครเล่นนะใครเล่น
พี่มาร์ทครับโหแล้วเล่นดีมาก
มาร์ทเล่นดีมากเล่นจนแบบว่ากางเกงในปิ้นออกมาเลย ที่มีข่าวออกเป็นไงพี่สองคนนี้เป็นไงครับมาร์ทกับต่อ
ทำทรงนี้ก็เหมือนทอมอ่ะ
หน้าหน้า
ต่อ
หวานหน้าหวานหน้าหวาน
หน้าหวานมาก
เฮ้ยต่อมันไม่เหมือนในฮอร์โมนใช่ไหมพี่
ไม่ใช่คุณทำเป็นลอนๆอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือน
ไม่เหมือนต่อในฮอร์โมนที่เราเก่าใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนคนนี้ที่ผมเคยสัมภาษณ์อะไรอะไร
ใช่
ต้องปวดหัวแล้วจริงๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวพูดถึงหนังต่อหนังต่อฝากไว้นะอ่ะ
อ่าหนังเป็นไงบ้างพี่ฝากไว้ในกายเธอสองนักแสดงคนนี้
ก็ดีฮะคือสองคนนี้เป็นคนที่แบบตั้งใจมาก
ครับ
อย่างว่าแต่คนละแนวนะอย่างต่อเนี่ยเป็นคนตั้งใจแบบว่า ตั้งใจมากจนแบบชอบเฟลตัวเองอ่ะเฮ้ยพี่นี่เหรอพี่แบบผมอีกทีได้ไหมอ่ะจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม ครับ
เป็นพวกหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับส่วนรายนี้ก็ตั้งใจเหมือนกัน
ครับ
เออ
ตั้งใจพยายามให้ คนดูเชื่อว่า
ครับ
ไม่เกย์
อืม
เพราะว่า ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่า
เกหมดเกหมดเออ
ไปไง
น่าสงสารแบบว่าเป็นแนวแนวนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เออไปยืนตรงนี้ทำไม
กล้องรับเราสองคน
อ๋อทีเดียวเหรอเออใช่
ผมเป็นคนหามุมไง
กล้องเรามีกี่ตัววันนี้เรามีหนึ่ง
เออ เออต่อสี่ตัว
สองสามเออพอไหม
นี่เอาแค่นี้พอของเรานิดหนึ่ง
เออ
แต่ถามก่อนว่าสองคนนี้ใครใหญ่กัน
อ่ะนั่นนั่น
หมายถึงกล้ามกล้ามเวลาถอดเสื้อชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
กรามกราม โอเค
อ๋อ
เออ
คอแนวคอแนวนี่แนวนี่แนวนี่แนวบึกใช่ไหมแต่นี่แนวลีนอะไรอย่างเงี้ย
คนแนวแล้วพี่นะ ครับ
ใช่
แต่ผมชอบนะเรื่องนี้นะคือสอนวัยรุ่นเลยนะ
ซิกแพค ฮะ
ใช่ครับ
นี่จริงๆนะดูแล้วแบบว่าให้อะไรแง่คิดบอสดูใครอยู่ฮะ
สบายดี ฮะปากก็เห็นคุณนำรายการแล้วผมก็เลยคุยกับน้องไง
คนนี้เขาชอบหญิงด้วยกัน
เออยังไง
คือคนเนี้ยเวลาเล่นฮอร์โมนนี่คือเขาจะมีแฟนเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
ก้อยดาว
เออ
ก็ตะถึงช่างถึงเออ
จริง
เรื่องปกติมากช่วงนี้เออ
จริง
ค่ะ
รู้สึกไงครับคนชอบเราเพราะว่าเราตีชิง
ก็
ในเรื่อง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 
เรื่อง
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ทุกคนอินกับบทก้อยดาว
ครับผม ครับ
ครับ
ใช่
อ่าแล้วชีวิตจริงชีวิตจริง
ชีวิต อ๋อชีวิตจริงชอบผู้ชายค่ะชอบ
อ่าดี
แต่
ผู้ชาย
ดี
เบลแจ้งเกิดก็คือแม่เบลในฮอร์โมนเออ
เบลกับน้องน้ำฝนที่เล่นเป็นดาว
ใช่ค่ะพี่ฝนค่ะ
ใช่
นะครับเล่นคู่กันเป็นจิ้นจิ้นหญิงก็หญิงแต่
แจ้งเกิด
ใช่
หมายจิ้นชายกับชาย
อ่า
น้องแบงค์ยืนนิดนึง
ครับ
นี่
อ่ายืนอย่างนั้นอ่า
ผมบอกก่อนนะมีสิทธิ์เป็นนะเพราะว่าเขาจะมาเปิดตัวในรายการนี้ว่าคุณมีสิทธิ์เป็นใช่ไหมที่คุณบอกผมเมื่อกี้นี้
อ่า
<laughs> ถูกปะล่ะเมื่อกี้บอกมาร์ทว่าพี่ผมไม่มีแฟนผู้หญิงนะ
เออ
ใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้เขาเล่นกันเฉยๆไงพี่
เออ
เอาจริงดีๆเลย
อ่า
พี่จับผมอยู่ผมรู้สึก
แจ็คแจ็คแจ็คอย่าคิดจะจูบแขกอีกนะ
ไม่มีเขามีแฟนอยู่แล้วเขาจูบกับใครจูบกับใครแล้วรู้สึก
อ่า
เหมือนไม่จูบ
ไม่เคยจูบเหรอแต่ในเรื่องที่เล่นชายกับชายใช่ไหม
ใช่งั้นโดนหอมแก้มเฉย
เอาโดนหอมแก้มแล้วเคยโดน
ใช่
ไอ้อย่างอื่นยังหมายถึงจูบอะไรเงี้ย
ไม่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 หมายถึงเพศเดียวกันเหรอไม่เคยไม่เคย
ยังนะยัง เออยังนะเขามีแฟนแล้ว
เออ
ไม่มีครับไม่มีแบงค์ไม่มีครับไม่มีจริง
ชัว
ไม่มี
โสดสนิท
ๆไม่มีจริง
แบงค์ไม่มีแต่คนที่รักจริงใน จี ที เอส ห้าปีครับนี่ครับ
โอ้ย
นี่
นี่เหรอ
เต็มนี่ชงให้เลย
ห้าปีแล้วเหรอ
ครับ
ห้าปีแล้วเหรอ
ห้าปีครับรักจริงครับ
สี่ปีสี่ปีปลายๆครับ
โอ้สุดยอดก่อนเล่นฮอร์โมนอีก
ก่อนอีกครับ
แล้วตอนที่มีแฟนๆมากรี๊ดอ่ะช่วงนั้นอ่ะแล้วก็ช่วงนี้ด้วยเนาะ
ช่วงนี้ด้วย
แฟนหวั่นไหวปะ
ไม่ครับผม
เราเราคุยเคลียร์กันเคลียร์กันยังไง
ไม่ต้องเคลียร์เพราะผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับ
เออ
ใช่
แต่คนที่รักเรามากสุดคือพี่ยงนะบอกเลยนะเพราะว่าพี่ยงเนี่ยเอาเข้าวงการมาบอส
อ่า
ใช่
ก่อนที่จะมาเล่นฮอร์โมนไปทำอะไรมาก่อนครับ
จริงๆเมื่อก่อนเป็นนายแบบครับเคยเคยเคยเดินแบบแล้วก็เคยทำแบบอุ้ยผมเคยทำเยอะมากแบบ
ครับ
อืม
โฆษณา เอ็ม วี เป็นดีเจเป็นนู่นนี่นั่นเป็นไป
อ่า
อืม
หมดเลยฮะเยอะมากครับ
อืม
แล้วพี่ยงก็
พี่ยงไปเจอใน
จับมา
เอ็ม วี ครับของพี่ดาเอนโดฟินครับผม
ครับ อ่า
ครับ
ใช่
ในชีวิตจริงผมรู้เขาทำมาทำโมมาก
โอ้ชีวิตจริงถามเลยเหมือนในหนังเปล่าเราเถื่อนเหมือนในหนังเปล่านักเลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ผมว่าเหมือนสุดตอนพักพาที่บวชบวชแล้วเลย
อ๋อบัวอ๋อเราเป็นแนวนั้นเหรอ
คือคือเรารู้สึกว่า จริงๆมันก็เป็นแค่บทบาทมากกว่าเป็นตัวตนที่เราก็เป็นคนคนนั้นได้แต่จริงๆตัวจริงก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนในบทบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
บอสเชื่อไหมฮะว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่า
ครับ ว่า
ไผ่เนี่ยหรือน้องต่อของเราเนี่ยไม่เคยเที่ยวผับและไม่ชอบเที่ยวผับเลย
อ่า อ่า
เพราะอะไร คนอื่นเขาชอบไปกันมาร์ทชอบไปเที่ยวแล้วก็ไปเอ้ยโทษโทษ
โดนละโดนละ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โดนละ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 
ขอโทษขอโทษ เป็นการแสดงล้วนๆปันปันพี่ขอโทษปันปัน อะไรไงต่อไงต่อ
แต่แต่ใช่นะคือคือเป็นคนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันหนวกหูไปหน่อย
ครับผม ไม่ชอบ
เออ
ใช่
ครับ
สมมติแฟนอยากไปเที่ยวผับไปได้ไหม
ได้แต่ผมไม่ไป
อืม
เฮ้ย
อะไรอย่างนี้มากกว่า
จริงเหรอไม่ไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
ผิดกับน้องชายผมเป็นไงฮะถ้าเขาชวนไป ถ้าเขาชวนไปเป็นไง
ใครใครใคร
ตีก็มีคนเดียวไง
เฮ้ย
เออ
ถ้าชวนไปก็เฮ้ยเรื่องงานคุยงานสังคมสังคม
ไม่ไม่ก็แบบเออตอนนี้แบบ
ปันปันสบายดีไหมตอนนี้
ตั้งใจ อืมสบายดีครับแข็งแรง
เออเจอกันล่าสุดเมื่อไหร่
แรงดีอ่ะ
เจอกันล่าสุดนะครับ
ครับ
ก็สองวันก่อนนะครับ
สอง เอ้าทำไม
นน้องเขาพยายาม
ทำไมไม่เจอกันทุกวันอ่ะ
ฝึกทำอาหารอยู่ครับใน
ไม่เจอกันทุกวันเหรอ
เอาเล่นทำอาหารอยู่
อะไรนะฮะ
ไม่เจอกันทุกวัน
ก็มีติดงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ
เหรอคิดถึงนะเวลาไม่เจอกันทุกวันมันมันใจมันโหยหาไหม
โอ้โดนขยี้แล้วเอาแล้ว
เออเขาเรียกว่า
แจ็คไปนั่งก่อนหน้าที่พี่แล้ว
ได้เลยพี่
ตามพี่แล้วอ่ะ
เป็นห่วงความเป็นไปมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ แล้วก็คิดว่าจะคบกันถึงขั้นแต่งงานเลยไหม
โอ้โห
ยัง ยังไม่ได้ plan ถึงตอนนั้นฮะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ่ะ
ตาคุณตาผมถามว่าคุณถามเยอะไปแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะตาตา
เออ
อ่ะเอาเอาสิ
แล้วหลังจากแต่งงานนี่วางแผนมีลูก
ยังยังไม่ได้คิดถึงตอนนั้นนะค่อยๆวางแผนให้มันเป็นไปเรื่อยๆ
ธุรกิจดิธุรกิจถามเรื่องธุรกิจสิ
อะไรนะ อ่า
ครับ
มีธุรกิจกับปันปันจริงไหมครับ
อ๋อก็ใช่ครับใช่ครับ
เออเป็นธุรกิจประเภทแบบไหนครับ
เป็นเป็นประเภทสกินแคร์ครับ
เออรักปันปันมากขนาดไหน
โอ้โห
ตาคุณดีกว่าอันนี้ผมไม่เสียว
อันนี้ถามแรงไปผมก็เป็นผมอันนี้
อะไรนะอ้าวอ้าวคุณตาหลัง
คุณจะรักปันปันคนเดียวแล้วหยุดที่ปันปันจริงไหม
เออ
โอ้โหดอกนี้ดอกนี้แบบว่าปันปันดูแล้วรักเลยอ่ะ
เออ
อันนี้งานนะบอกก่อนนะพี่ไม่เกี่ยวนะพูดตามสคริปต์
ครับผมก็ ประมาณว่าตอนนี้น้องเขาก็เข้ามหาลัยอะเนาะเราก็อยากให้เส้นทางชีวิตเขาเป็นไปในทางที่ดีที่สุดเราก็ได้แต่ประคองประคองไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะเราก็เจออะไรนู่นนี่นั่นมาเยอะเราลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วอะไร
อืม อ่า ให้กำลังใจน้องไงบ้าง นอกจากกอด
เชียร์ครับเชียร์แล้วก็ <laughs> เชียร์ก็พยายามไม่ให้คิดมากอะไรเงี้ยแล้วก็แต่น้องเขาแบบเหมือนว่า
อืม
พยายามพยายามแบบหาอะไรทำที่มันแบบเออพัฒนา skill ตัวเองแบบเช่นไปเรียนทำอาหารในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนไปฟิตเนสได้หุ่นดีหลังจากแบบกินเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยใช่ฮะ
เออ อ่า เขาเป็นรุ่นน้องเรา
เป็นรุ่นน้อง
ที่ร่วมไม่ดี
อ๋อ
เออปัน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 
ดีดี
อ๋อแล้วตอนนี้ปันปันก็เหมือนติดนิเทศจุฬาแล้วด้วยครับใช่
อ๋อ
โอ้ยินดีด้วยปันปัน
ใช่ข่าวดี
ยินดีด้วยปันปันเนี่ย
ยินดีด้วยน้อง เออ แล้วพี่จิมตอนถ่ายหนังนี่เขามีความรักอะไรแบบในกองถ่ายอะไรไหม
หมายถึงนี้อะฮะ
ใช่ฮะ
อ่าก็เนี่ยมันมัน
ปันปันคนเดียว
เออมันคงใช่ไหมฮะ
มันคง
ต้องเหมือนพี่จิมเขา
แต่ใน จี ทีเอช เขาจะมีสะใภ้อยู่ใช่ป่ะพลอย
ครับ
ใช่ป่ะ
สะใภ้ จี ทีเอส
เพราะว่าอะไรเขาอยู่ตลอดเลยไม่เล่นไม่เล่นหนังก็มาชอบแวะมากิน
ปาตรงปาร์ตี้ข้าวเที่ยงเขามาตลอด
ตลอดทุกผมเห็นใน ไอ จี
อ้าวพี่บอย
คิวมาพอดีเลยเชิญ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 
สวัสดีครับพี่บอย
ส สะใภ้ จี ที เอช
นี่เลย
เดี๋ยวยืมมาดามมดมา
เดี๋ยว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 